ขายถูกได้นะครับ แต่อย่าขายถูกเกินไปนะครับ ขายให้สมน้ำสมเนื้อให้สมราคาการเก็บมาด้วยนะครับ เพราะแบงค์ตัวเนี้ยเพื่อนๆเก็บกันมาประมาณ 30 ปีนะครับ อย่างน้อยก็ได้ค่าเก็บกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีพร้อมขายนะครับให้กดแชร์ครับ ถ้าเพื่อนๆมีพร้อมขายให้กดแชร์ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ รีบขายถ้าเพื่อนๆรีบขายให้คอมเมนต์ราคามาใต้คลิปนะครับ <coughs> แต่ที่สำคัญก็คือการแชร์นะครับ การแชร์ไปเนี่ยเพื่อให้เรากลับมา recheck ราคาได้ตลอดว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ขายเราขายถูกแล้วนะครับ แต่มีคนมาขาย dump ราคาเราไปอีกนะครับ เราจะได้ปรับปรุงราคาของเราได้ว่าเฮ้ยถ้ามีคนมาตัดราคาเราเหลือเท่านี้เราก็ลดไปอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อให้คนซื้อเนาะเขาจะได้มาช้อปปิ้งกันได้ตามอัธยาศัยครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ตีชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะครับมาเป็นส่วนรวมกันนะครับ ขอบพระคุณดอกกุหลาบงามๆที่เพื่อนๆส่งมานะ <coughs> คือตีชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยมาเป็นส่วนรวมกันใต้คอมเมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรในที่สว่างๆนะครับ เวลาเราคอมเมนต์มา1ครั้งนะ คนมีสิทธิ์มาเห็นของเราอ่ะหลายหลายคนอ่ะมีพยานรับรู้รับเห็นเนี่ยหลายๆคนนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีพวกมิจฉาชีพนะครับแอบเข้ามาในไลฟ์พวกเราด้วยนะครับ ก็มาแอบว่าคุณไปที่นี้สิ คุณไปที่นี้สิคุณแอบไปคุยกัน2คนกับเราสิแล้วจะได้ราคานู่นนี่นั่นอย่าไปนะครับเพราะติชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยอ่ะมาเป็นส่วนรวมกันแล้วติชวนเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะมาเป็นส่วนรวมก็คือมาคอมเมนต์ราคาใต้คลิปแล้วนะครับคนซื้อก็สามารถกลับมาดูราคาได้นะครับคนขายเนาะก็กลับมาดูราคาของตัวเองได้ตลอดเวลานะครับแต่พวกโจรอ่ะมักจะแบบนะไปแชทกับเขาเป็นการส่วนตัวสิไปแชทกับเขาเป็นการส่วนตัวสิอย่าไปนะครับขอย้ำนะพวกโจรอ่ะเวลาเราพิมพ์ราคาแพงมานะครับเขาก็จะหลอกลวงว่าไปทางเขาสิเดี๋ยวเขาจะให้ราคาตามที่เราอยากได้นะอย่าไปครับเราก็ดูราคาของเรากลไกตลาดก็คือจะเป็นกลไกตลาดนะครับกลไกตลาดก็จะเป็นกลไกตลาดนะคนขายถูกก็จะน่าสนใจนะครับคนขายแพงก็จะแค่ขายไม่ออกนะเหมือนที่ดินในประเทศไทยทั้งหมดทั้งประเทศบางคนก็ขายไม่ออกบางคนก็ขายได้เห็นไหมหมู่บ้านโครงการจัดสรรขายได้ตลอดเวลานะครับแต่คนที่ปักป้ายขายอย่างเดียวแพงๆเขาขายไม่ออกนะครับมาครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเรามาเป็นส่วนรวมกันดังนี้นะครับ ขั้นที่1นะครับเพื่อนๆกดแชร์ครับขอบพระคุณมากครับขั้นที่1เพื่อนๆกดแชร์ครับขั้นที่2เนี่ยถ้าเพื่อนๆรีบขายก็คอมเมนต์ราคานะครับแต่เพื่อนๆที่แบบว่าเราไม่อยากจะเสียเปรียบก่อนนะครับเราให้คนอื่นคอมเมนต์ราคาก่อนก็ไม่เสียหายถูกไหมครับเราก็แชร์ออกไปแล้วนะครับเราก็คอยกลับเข้ามาตรวจสอบนะครับว่าตอนนี้เขาซื้อขายกันที่เท่าไหร่แล้วนะครับเขาซื้อขายกันที่เท่าไหร่แล้วเราอาจจะดั้มราคาเล็กๆน้อยๆพองามนะครับแต่อย่าขายถูกเกินไปขายถูกเกินไปก็ไม่คุ้มค่าเก็บสิครับเพราะเราเก็บกันมาตั้งประมาณ30ปีแล้วนะครับมาครับเพื่อนๆอีกรอบเดียวแล้วนะครับเพื่อนๆพร้อมขายนะครับให้กดแชร์นะครับเพื่อนๆรีบขายนะครับให้บอกราคามาใต้คลิปนะครับเพื่อนๆที่ซื้อก็สบายเลยละครับเขาสามารถนะดูราคาใต้คลิปเราไปได้เลยว่าเฮ้ยคนนี้ขายเท่าไหร่คนนี้ขายเท่าไหร่นะครับสุดท้ายเลยที่ห้ามจริงๆนะครับพอติชวนเพื่อนๆมาเป็นส่วนรวมแล้วนะถ้าพวกโจรพวกมิจฉาชีพเข้ามานะครับแล้วบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยออกไปคุยกับเขาลับๆในแชทของเขาลับๆอย่าไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้พวกมิจฉาชีพพวกโจรเนี่ยเขาจะดึงเพื่อนๆออกไปคุยกันเป็นการส่วนตัว ไม่ดีครับ ตีคนนึงนะครับจะไม่คุยกับเพื่อนๆนะเป็นการส่วนตัวจะไม่คุยนะครับตีจะมาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยในเป็นการส่วนรวมอ่ะใต้คลิปนี้นะครับตีจะมาคุยกับเพื่อนๆนะใต้คลิปนี้นะครับตีก็จะคอยไล่ดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนาะว่าเพื่อนๆจะยอมปล่อยที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอยากซื้อที่เท่าไหร่นะก็คอยดูตลอดนะครับในคอมเมนต์เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับง่ายๆครับ1กดแชร์นะครับ1กดแชร์นะครับ2นะครับคอมเมนต์ราคามาใต้คลิปนะครับ3นะครับก็คือคนซื้อก็ค่อยมาดูนะครับเห็นคนไหนราคาถูกก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนพิมพ์ราคาแพงมานะครับพิมพ์ราคาแพงมาแล้วอยู่ดีๆมีคนชวนเพื่อนๆออกไปนอกคอมเมนต์อ่ะอย่าไปนะครับเพราะพวกนั้นคือโจรนะครับโจรเนี่ยเขาจะดึงเพื่อนๆไปคุยกันแค่2คนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเป็นส่วนรวมกันแล้วเรามาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับเราก็แค่คอมเมนต์ราคามานะครับใต้คลิปนะครับขายได้แน่นอนครับเพราะตีขายออกทุกวันนะตีก็ขายในหลายช่องทางเนาะตีก็ขายของตีหลายช่องทางแหละแล้วก็ขายได้ทุกวันนะครับ ขายได้ทุกวันไปดูยอดขายได้นะครับมียอดขายแบบเปิดเผยไงเขาจะบอกว่าตีขายไปแล้วกี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้นเนี่ยราคาที่เท่าไหร่นะครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ <coughs> ก็สามารถนะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วก็สามารถนะครับกดแชร์นะครับพอกดแชร์ปุ๊บเนี่ย พอกดแชร์ปุ๊บนะแล้วก็คอมเมนต์ราคามาใต้คลิปนะครับการแชร์ออกไปเนี่ยจะเป็นการที่เราสามารถกลับมา recheck ราคาได้เราได้บ่อยๆนะครับ กลับมาเช็คราคาได้บ่อยๆว่าตอนนี้มีใครขาย dump ราคาเราไปแล้วขอบพระคุณมากครับพร้อมแล้วก็คือคอมเมนต์ราคามาด้วยครับพร้อมแล้วก็คอมเมนต์ราคามาว่าเพื่อนๆอยากขายที่เท่าไหร่นะครับอย่าขายแพงเกินไปและอย่าขายถูกเกินไปนะครับถูกไปก็ไม่คุ้มค่าเก็บ30ปีนะครับแบงค์โบราณแบบนี้เก็บมาตั้ง30ปีนะครับถ้าขายถูกเกินไปเนี่ยก็เสียดายนะครับราคาอยู่ที่ผู้ซื้อผู้ขายนะครับตีจะไม่สบประมาทราคาของเพื่อนๆนะครับเราจะไม่มีการไปหมิ่นราคาของผู้ซื้อผู้ขายนะครับเราจะไม่หมิ่นนะครับราคาของผู้ซื้อผู้ขายนะครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ1ก็อย่างที่ตีบอกนะกดแชร์ออกไปนะครับ2นะมาดูคอมเมนต์ว่าตอนนี้เขาขายกันที่เท่าไหร่นะครับราคาจะเป็นธรรมชาตินะครับก็คือเราจะไม่มีการแทรกแซงนะราคาจะเป็นธรรมชาตินะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยเขาจะตกลงกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะถ้าแพงไปเราก็อย่าซื้อสิครับถ้าเขาขายแพงเกินไปเราก็อย่าไปซื้อเราก็ซื้อเจ้าที่ถูกๆนะครับแต่ถูกเกินไปก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเอาให้มันราคามันสมน้ำสมเนื้อนะราคาจะอยู่ในใจของเพื่อนๆแล้วนะครับราคาเนาะจะอยู่ในใจของเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเฮ้ยราคาที่ขายได้ก็เป็นราคาที่เราซื้อได้นั่นเองนะครับเอาราคาปกติของคนทั่วไปนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ราคาเทวดาที่ไหนนะครับเหมือนเป็นเพื่อนๆถามในใจเนี่ยถ้าใบนี้ขายให้เพื่อนๆเท่านี้เพื่อนๆจะซื้อไหมอะไรแบบนี้ครับถ้าราคาเนี้ยขายให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้เพื่อนๆจะซื้อไหมนะครับ ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับ1นะครับกดแชร์ครับ1กดแชร์นะครับ2นะครับ พิมพ์ราคามาใต้คลิปนะครับ3นะครับกลับมา recheck ราคาบ่อยๆว่ามีคู่แข่งของเราเกิดขึ้นไหมในใต้คอมเมนต์นี้นะครับบางทีเราอาจจะเปิดไป 1,000 สมมุติเราเปิดไปที่ 1,000 นะมีคนมา dump เราที่ 500เนี่ยเราก็ต้อง dump ต่อไปที่ 400ละกลไกมันจะเป็นธรรมชาตินะครับกลไกจะเป็นธรรมชาติเนาะแต่อยู่ดีๆเนี่ยถ้าเกิดมีใครทะลึ่งมาขายแค่แบบถูกๆอ่ะ ใครจะไม่ซื้อล่ะครับแต่ก็ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาซื้อขายนะเราก็ต้องให้อยู่ในพื้นที่เดียวกันด้วยนะครับคือยื่นหมูยื่นแมวเนาะเราไม่สนับสนุนให้มีการแบบเนาะแบบ อย่าไปนอกไลน์ครับเพื่อนๆอย่าไปนอกไลน์ก็คือหมายถึงว่าเพื่อนๆบางท่านอ่ะพอมีคนมาเสนอราคาดีๆแล้วก็ผมให้เท่านี้นะแต่คุณต้อง add แต่คุณต้องไปทางแบบเนี้ยไปทักส่วนตัวกับเขาอย่าไปนะครับเพราะว่าเห็นแล้วนะโอเคครับท่านที่1นะครับบอกแล้วนะว่ามี1ใบนะครับขาย900เห็นไหมแบบนี้ติก็จะโฆษณาให้1นาทีถ้วนเลยครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับท่านแรกนะในไลฟ์เรานะครับก็เปิดราคามาแล้วนะครับคุณอมรรัตน์นะครับปล่อยที่นะครับ900 บาทนะครับติก็โฆษณาให้กับคุณอมรรัตน์เนี่ย1นาทีเลยนะครับเห็นไหมครับพอคุณอมรรัตน์นะครับปักราคามาแล้วนะครับก็จะมีนะครับท่านที่2มาตัดราคาคุณอมรรัตน์เลยนะครับเนี่ย เห็นแวบๆเลยนะครับพอคุณอมรรัตน์ขาย900เนาะก็จะมีนะครับคนมาตัดราคานะครับเห็นไหมครับคุณยายรัตน์นะครับมาตัดราคาเลยนะครับ500 บาทอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือกลไกตามธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วเราก็ต้องหมั่นไงครับหมั่นมาดูว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดไป900แล้วเนี่ยเราเปิดราคาไป900แต่อยู่ดีๆมีคนมาตัดเรา500เรายอมเหรอครับใช่ไหมครับเราก็ต้องดั้มกันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงราคาที่เราจะไม่ยอมขายนะครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับในไลฟ์เรานะติก็พอคุณอมรรัตน์ปล่อยที่900นะครับติก็โฆษณาให้1นาทีถูกไหมทางนี้เพื่อนๆบอกว่าขาย 1,000 นะ ขายใบละ 1,000 ติก็โฆษณาให้ทันทีเห็นไหมครับเพียงแต่เพื่อนๆพิมพ์มาไงครับว่าเพื่อนๆขายที่ 1,000 บาทนะถ้าใครสนใจ 1,000 บาทก็สามารถนะครับติดต่อเพื่อนๆท่านนี้ไปได้เลยนะครับติดต่อเพื่อนๆท่านนี้ไปได้เลยนะครับส่วนใครสนใจของคุณยายรัตน์นะคุณยายรัตน์นะครับขายที่นะครับ500 บาทฟรีส่งเลยนะครับเห็นไหมครับพอคุณยายรัตน์นะครับปล่อยที่500 บาทนะครับเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมีเพื่อนๆอีกท่านหนึ่งนะครับมาปล่อยที่300 บาทนะครับฟรีส่งด้วยเห็นไหมครับก็ธรรมดานะครับกลไกเนาะพอเรากดแชร์ออกไปแล้วนะครับพอเรากดแชร์ออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์ราคามาท่านแรกบอกปล่อย900นะครับท่านต่อไปนะครับขายกันที่500นะครับท่านต่อไปนะครับมาดั้มต่อนะครับที่300นะนั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องแชร์ไปนะครับแชร์ไปนะครับเพื่อกลับมาดูนะครับแต่ถ้าอยู่ดีๆมีคนทะลึ่งมาบอกให้เพื่อนเป็นแสนแล้วก็แต่ว่าต้องทักไปทางนู้นนี่นั่นอย่าไปนะครับเพื่อนๆอย่าไปนะเพราะพวกโจรน่ะเขาจะหลอกเพื่อนๆนะครับให้ไปเสียเงินเสียทองนะครับหรือไปหลอกลวงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเป็นส่วนรวมกันแล้วนะครับพวกเราเนาะมาเป็นส่วนรวมกันแล้วนะครับเราก็นะครับมาซื้อขายกันตรงไปตรงมานะครับใต้คลิปนะเราโกรธกันไม่ได้ถูกไหมคุณอมรรัตน์เปิดที่900นะครับคุณยายรัตน์ตัดมาที่500นะครับอยู่ดีๆเพื่อนอีกท่านหนึ่งมาเปิดที่300อย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนทางนี้เมื่อกี้ช่องนี้เนาะช่องนี้เนาะก็มีเพื่อนๆเปิดมาที่ 1,000 เนาะคุณเคเปิดที่ 1,000 นะครับคุณอามินะเนี่ยก็มาเปิดนะครับที่ใบนะ600 บาทเท่านั้นเองนะครับกลไกเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆนะจะซื้อจะขายนะครับคุณแบงค์บอกขาย 2,500 นะครับ คุณแบงค์นะครับบอกว่าคุณแบงค์ขายที่ 2,500 นะครับแต่ถ้าเราขายแพงเราก็แค่ขายไม่ออกนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวติ๊กจะดำเนินรายการให้เพื่อนๆเลยนะเพื่อนๆอยากขายเท่าไหร่ใส่กันมานะครับทุกคนที่เสนอราคามาจะพยายามโฆษณาให้1นาทีนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากซื้อของคุณแบงค์นะครับ 2,500 นะครับก็เพิ่มคุณแบงค์ไปได้เลยนะครับคุณนุ่มนิ่มนะครับมาแล้วนะครับมาตัดราคาคุณแบงค์แล้วนะครับ คุณแบงค์ยอมไหมเนี่ยคุณนุ่มนิ่มปล่อยแค่เท่าไหร่เอง900เองนะครับ คุณแบงค์นะครับปล่อยที่900เองนะครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับมีใครจะขายตัดราคาติดตามขอบพระคุณมากครับ สำคัญที่สุดอย่างที่ตีบอกไปนะครับอย่าไปทักแชทกับพวกโจรนะพวกโจรมันจะบอกว่าให้ราคาดีนะแต่ว่าต้องทักไปทางนู้นนี่นั่นส่วนตัวไม่อย่าไปส่วนตัวกับพวกโจรครับเรามาเป็นส่วนรวมกันแล้วนะครับเราก็แค่แชร์คลิปออกไปนะครับพอแชร์คลิปออกไปนะก็กลับมาตรวจสอบราคานะครับว่าใครดั้มเราเท่าไหร่นะครับใครดั้มเราเท่าไหร่ใครจะยังไงเท่าไหร่เราก็สามารถสู้กันได้เป็นกลไกทางธรรมชาติเหมือนตลาดนัดเนาะเหมือนตลาดนัดตลาดการประมูลนะถ้าเกิดมีใครมาดั้มเราเหลือ900ขอบพระคุณดอกกุหลาบงามๆไอศกรีมงามๆนะครับอร่อยอร่อยนะมากันเลยครับตอนนี้ราคาเพื่อนๆจะขายกันที่เท่าไหร่ใส่กันมานะครับตีดำเนินรายการให้นะครับเพียงแต่ขายถูกขายให้ดีนะก็จะมีคนสนใจพวกเรานะครับ ได้ครับมี1ใบคนที่มีกดแชร์ครับเพื่อนๆที่มีกดแชร์ครับเพื่อนๆที่มีเนาะกดแชร์นะครับเพื่อนๆที่รีบขายก็บอกราคามาเลยนะครับว่าเพื่อนๆนะจะปล่อยกันที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับคนที่มีกดแชร์ครับเพื่อนๆ คนที่มีกดแชร์ครับคนที่มีกดแชร์นะครับคนที่พร้อมขายก็ใส่ราคากันเข้ามานะครับคนที่มีบางทีเขายังไม่ขายเพราะเขาอยากจะรู้ราคาก่อนใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ราคาก็นี่ครับนี่เห็นไหมพี่กีตาร์นะ พี่กีตาร์ปล่อยที่1,000เห็นไหมครับติก็จะโฆษณาให้กับพี่กีตาร์เนาะตอนนี้ถ้าเกิดใครนะครับสนใจของพี่กีตาร์นะพี่กีตาร์ปล่อยแค่1,000นะเห็นไหมพี่กีตาร์นะครับปล่อยแค่1,000เท่านั้นนะครับเพื่อนๆที่พร้อมขายแล้วก็แค่ใส่ราคากันเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับที่พร้อมขายแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับนี่ครับทางนี้นะครับคุณสกลนครนะครับก็ปล่อยที่1,000เช่นเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจนะของคุณสกลนครนะครับก็สามารถนะครับเพิ่มเพื่อนไปได้เลยนะครับว่า1,000ขอซื้อเนาะแต่การส่งมอบนะอย่าลืมนะต้องส่งกับมือเท่านั้นนะครับถ้าเป็นคนในพื้นที่เดียวกันยิ่งดีนะครับถ้าเราปล่อย1,000นะครับเราก็ค่อยต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเที่ยวส่งของไปก่อนนะครับอย่าเที่ยวส่งของไปก่อนนะครับอันตรายนะครับ อยู่ที่เอาจริงความจริงก็คืออยู่ในเนี้ยผมปล่อย1,000นะครับอีกคนนึงก็ปล่อย1,000เนาะ ความจริงก็คือความจริงนะครับเพื่อนๆความจริงก็คือความจริงเราก็ต้องยอมรับกันได้ค่ะราคาที่ดีที่สุดคือราคาที่เรารับได้นะครับ ใจเขาใจเราคนเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันนะครับใจเขาใจเรากินข้าวเหมือนกันนะครับกินข้าวเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับราคาที่เราซื้อได้นั่นแหละเป็นราคาที่เราขายออกนะแต่ถ้าเราบอกราคาเว่อร์ๆมาที่เราเองก็ยังไม่ซื้อเขาก็ไม่ซื้อของเราเช่นเดียวกันนะครับมาครับคุณข้าวฟ่างนะครับปล่อยกันที่นะครับ1,000เดียวเท่านั้นนะครับคุณข้าวฟ่างเนาะปล่อยที่นะครับ1,000เดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ1กดแชร์นะครับ1กดแชร์นะครับ2นะครับแล้วก็อะไรนะกดแชร์ปุ๊บแล้วก็พิมพ์ราคามาใต้คลิปนะครับแชร์เสร็จนะครับเราจะได้กลับมาดูราคากันได้เรื่อยๆนะครับแชร์เสร็จแล้วเราจะได้กลับมาดูราคาได้เรื่อยๆนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็กดแชร์แล้วก็พิมพ์ราคากันมาได้เลยนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็กดแชร์นะแล้ว